สวัสดีครับ ผมจ้าวเบียร์ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 นะครับ วันนี้ไม่มีคนถ่ายให้ครับ ก็เลยถ่ายแบบนี้ครับ จะไม่ตัดต่อนะครับ วันนี้จะพามาใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเปอร์ก้าครับ ขนาด 25 กิโลครับ ใส่เพื่อฟื้นฟูสภาพต้นนะครับ ปรับสภาพดิน หลังเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ครับ อายุเรียน 5 ปีครับ ผมจะใส่ปริมาณครึ่งกิโลนะครับ 500 กรัมถึง 600 กรัมครับ 500 600 ครับ ไม่เกิน 700 ครับ แล้วแต่ขนาดต้นนะครับ ครับ ก็ไม่มีคนถ่ายให้ครับ ก็เลยถ่ายคนเดียวครับ ผมจะใส่เปอร์ก้าไปก่อนประมาณ 10-15 วันนะครับ ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยยูต้าและฮิวเมตครับ คืออาหารเสริมนะครับ แล้วก็เร่งรากครับ ผมจะเร่งรากก่อนนะครับ ก่อนที่จะดึงยอดนะครับ สูตรใครสูตรมันครับ สูตรผมคือผมจะเร่งรากก่อน ครับไม่หวงครับ ใครจะทำตามก็ได้ครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวครับ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกด